คุณผู้ชมคะช่วงเช้าวันนี้ตำรวจนำกำลังเข้าควบคุมตัวนายสมชายจุติกิจเดชาหรือที่รู้จักกันในชื่อหลงจู๊สมชายในกรณีที่เกี่ยวพันกับบ่อนพนันหลายแห่งทั้งที่จังหวัดระยองและในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะโดยในเบื้องต้นก็ได้อนุมัติให้ประกันตัวด้วยวงเงินหลังจากที่ยื่นหลักทรัพย์ค้ำประกัน สองแสน บาทค่ะ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามร่วมกับตำรวจภูธรภาคสองและตำรวจภูธรจังหวัดระยองนำหมายศาลเข้าจับกุมตัวนายสมชายจุติกิจเดชาหรือหลงจู๊กรณีพัวพันบ่อนพนันในจังหวัดระยองและหลายแห่งในภาคตะวันออก ควบคุมตัวไปที่บ้านพักในซอยราชสามัคคีตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองก่อนนำตัวไปสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองขณะเดียวกันกำลังอีกส่วนได้บุกเข้าค้นบ้านพักอีกหลังของนายสมชายในซอยล็อกสองหมู่หกตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายและค้นบ้านพักเครือข่ายรวมสิบจุดได้ของกลางยี่สิบแปดรายการ ต่อมาพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้าร่วมสอบสวนนายสมชายและแถลงข่าวเปิดเผยว่าจากการสืบสวนบ่อนการพนันในพื้นที่จังหวัดระยองพบว่านายสมชายพร้อมพวกอีกสี่คนมีส่วนเชื่อมโยงกัน เจ้าหน้าที่จึงขอออกหมายจับพร้อมนำหมายศาลเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายสิบจุด แต่สามารถจับนายสมชายได้เพียงคนเดียวพร้อมของกลางยี่สิบแปดรายการเบื้องต้นนายสมชายให้การปฏิเสธและไม่ยอมให้การใดๆกับเจ้าหน้าที่จึงกำชับให้พนักงานสอบสวนเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อใช้มัดตัว
เรื่องนี้เนี่ยต้องใช้เวลาอีกนานนะครับ มันไม่ได้จบแค่วันนี้ ไม่ใช่วันนี้จับเสร็จแล้วจบไม่ใช่ มีการบ้านต้องทำเยอะ ผมก็ต้องมาให้กำลังใจทีมงาน ต้องให้เขาไม่หวั่นไหว ไม่ว่าใครจะเถียงบ่นด่าประณามอะไรก็ต้องทำ นะครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศอ่ะ ก็ยังดูอยู่นะครับ แล้วก็ติดตามเรื่องนี้อยู่
ส่วนจะเกี่ยวข้องบ่อนการพนันในพื้นที่ระยองอย่างไรนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยในรายละเอียดได้เพราะอยู่ในสำนวนแต่จะต้องเร่งดำเนินการตามพรบการฟอกเงินรวมทั้งดำเนินการยึดทรัพย์ ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีอะไรบ้าง นายสมชายถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าของบ่อนการพนันซึ่งเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในจังหวัดระยองก่อนจะแพร่กระจายไปในหลายจังหวัดพื้นที่ภาคตะวันออกล่าสุดหลังตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาและส่งฟ้องต่อศาลศาลให้ประกันตัวนายสมชายแล้วหลังยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัว สองแสน บาท ปฏิบัติการเข้าตรวจจับบ่อนอาเจบ่อนใหญ่กลางเมืองระยองของ ดี เอส ไอ และเจ้าหน้าที่กรมการปกครองถูกมองว่าตีแสกหน้าตำรวจที่ไม่จริงจังปราบปรามและเอื้อประโยชน์เจ้าของบ่อน หก เดือนที่ผ่านมาระหว่างที่โควิด สิบเก้า กลับมาระบาดระลอกใหม่บ่อนระยองกลายเป็นจุดแฉการลักลอบเปิดบ่อนอีกครั้งเพราะได้กลายเป็นคลัสเตอร์แพร่เชื้อจากผู้เล่นไปหลายจังหวัดในภาคตะวันออก กระแสกดดันทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งย้ายครั้งใหญ่ตั้งแต่ระดับโรงพักและใหญ่สุดถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ระหว่างที่ถูกกดดันอย่างหนักมีความเคลื่อนไหวของเครือข่ายหลงจู๊สมชายที่ลักลอบขนย้ายตู้เครื่องจักรกลไฟฟ้าหรือตู้ slot machine จากภาคตะวันออกไปซุกซ่อนในพื้นที่อีสานหลายรอบตำรวจจึงติดตามและสกัดจับได้ทั้งของกลางเกือบห้าร้อยตู้และผู้รับจ้างขนย้ายนำไปสู่การขอหมายจับและขยายผลเส้นทางการเงิน